สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอ๊ตเชียงใหม่ CM Varity นะครับ วันนี้นะครับโอ๊ตพาพี่ FC มาเที่ยวงานศิลปาชีพล้านนาไทยนะครับ ซึ่งจัด ตั้งแต่วันที่ 16 ธันวาที่ผ่านมาจนถึงวันที่ 2 มกราที่จะถึงนี้นะครับ ก็คือยาวนานเลยทีเดียวนะครับ จัดเวลาตั้งแต่ 10 โมงเช้าจนถึง 2 ทุ่มนะครับ งานนี้ก็จะมีนิทรรศการนะครับ แล้วก็มีการทอผ้าด้วยนะคะ เป็นการทอผ้าของผ้าไหมของอำเภอสันกำแพง แล้วก็มนต์เสน่ห์ภูษาล้านนาผ้าเมืองเหนือนะครับ แล้วก็ในแต่ละวันก็มีกิจกรรมนะครับแล้วก็ด้านในนะครับ ตกแต่งด้วยดอกไม้สวยงามนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปชมด้วยกันเลยนะครับ ซึ่งถนนนี้นะคะเป็นถนนบายพาสนะครับที่ ผ่าน สนามกีฬาสมโภชล้านนาเชียงใหม่ 700 ปี แล้วก็ หอประชุมนานาชาติสิริกิติ์นะครับ แล้วด้านฝั่งนู้นนะครับก็จะไปสามารถลัดไปอำเภอแม่ริมได้ แล้วก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่เรียกว่าห้วยตึงเท่านะครับฮอตฮิต นะครับของคนเชียงใหม่แล้วก็ นะครับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวไทยนะครับ นิยมไปกันมากเลยนะครับ แล้วก็วิวสวยนะคะ เป็นแอ่งน้ำทะเลสาบ ที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดเชียงใหม่นะครับ แล้วก็นักท่องเที่ยวเยอะเลย แล้วก็สามารถนะครับ ตรงนี้ก็จะไปสนามกีฬา 700 ปี เป็นสวนสุขภาพ แล้วก็แข่งกีฬาระดับประเทศระดับนานาชาติด้วยนะครับ มีหลายสนาม แล้วฝั่งนู้นก็จะเป็นโรงเรียนนวมินทราชูทิศพายัพนะครับ ซึ่งการก่อตั้งโรงเรียนก็เปิดพร้อมๆกับช่วงที่โอ๊ตเรียนอยู่ม.ปลายพอดีเลยนะครับ ตอนนี้นะครับในงานก็น่าจะคึกคักมากเลยนะครับ ก็จะเป็นถนนเส้นนี้นะคะ PPFC ที่อยู่จังหวัดใกล้เคียง หรือว่า PPFC ที่อยู่ในจังหวัดเชียงใหม่อยู่แล้ว หรือว่า PPFC ที่อยู่ต่างจังหวัดต่างประเทศนะครับ ที่กำลังจะมาเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ มาในงานนี้ได้เช่นกันนะครับ เดี๋ยวเราไปด้วยกันเลยนะครับ ประตูทางเข้าอยู่ด้านในนะครับ วันนี้นะครับมีทัวร์ลงด้วยนะครับ ก็รถทัวร์ จากต่างจังหวัดก็มาลงจอดนะครับ แล้วก็ที่นี่มีรถบริการที่เป็นรถไฟฟ้านะครับ ของที่นี่น่าจะเป็นรถที่มาจากสวนสัตว์เชียงใหม่ แล้วก็ไนท์ซาฟารีเวิลด์นะครับ ก็มาร่วมให้บริการนะครับ น่าจะเป็นบริเวณในนี้น่าจะกว้างมากเลยนะครับ โอ๊ตไปหาที่จอดรถก่อนนะครับ สำหรับงานปีนี้นะคะจัดยิ่งใหญ่กว่าปีที่แล้วนะคะเพราะว่าปีที่แล้วโอ๊ตเอารถไปจอดที่ใกล้ๆงานบริเวณงานนะคะแต่ว่าปีนี้นะครับก็ ทางศูนย์ราชการจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็จัดที่จอดรถโดยเฉพาะนะครับเฉพาะกิจที่อยู่หาออกมาแล้วมีการกางเต็นท์ด้วยนะครับน่าจะเป็นเต็นท์ชั่วคราวนะครับที่ให้ เหมือนกับว่าให้ร่มเงา กับรถนะครับ แล้วก็เราเดินไปพร้อมๆกันนะครับแล้วก็ดูนะคะบรรยากาศของจังหวัดเชียงใหม่วันนี้นะคะพระอาทิตย์กำลังใกล้จะตกดินแล้วนะคะเวลาตอนนี้ก็ประมาณใกล้จะ5 โมงแล้วนะครับซึ่งแสงแดดกำลังทอแสง อ่อนๆนะครับ ก็ EP นี้นะครับ EP นี้โอ๊ตอยากจะพาไปชมในจุดของดอกไม้นะครับก่อนนะครับแล้วก็เป็น EP ที่2ก็จะเป็นภาคส่วนของ การสินค้านะครับ ซึ่งในข้างในนะครับด้านในอาจจะมี การเปิดเพลงนะครับ ก็เดี๋ยวลองเช็คดูนะครับ ในงานนี้นะครับมี สินค้านะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นสินค้าพื้นเมืองสินค้าหัตถกรรมนะครับต่างๆนะครับ ที่ คัดสรรมาอย่างดีจากแต่ละอำเภอแต่ละท้องถิ่นนะครับ ซึ่งเชียงใหม่ก็จะมี20 กว่าอำเภอนะครับ แล้วก็เป็นการแสดงสินค้านะครับทั้งในฝั่งด้านนอกนี้น่าจะเป็นสินค้าทันสมัยสินค้าที่อาจจะ ไม่เกี่ยวกับของอำเภอนะครับ แล้วก็มีการตั้งบูธนะครับ ด้วยนะครับโอ๊ตยังไม่เคยมานะครับอันนี้ก็มาครั้งแรกแต่ว่าจำได้ว่าปีที่แล้ว จะจัดทุกปีนะคะเป็นงานไม้ดอกไม้ประดับปีที่แล้วโอ๊ตจำได้ว่าจัดเดือน กุมภาที่ผ่านมานี้นะครับ แต่ปีนี้เลื่อนจัด หลังนะคะเมื่อก่อนจัดเดือนกุมภาจำได้เพราะว่ามันจะมีงานไม้ดอกไม้ประดับนะครับ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เป็นเสาร์แรกของเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ก็จะมีงานปีนี้ยิ่งใหญ่กว่าปีที่แล้วนะคะเพราะว่าปีนี้ก็สถานการณ์โควิดคลี่คลายลงแล้วนะครับ ก็จะมีสินค้ามากมายแล้วก็ การใส่หน้ากากนะครับก็ไม่ได้ใส่แล้วนะครับ และหรือนะครับหลายๆท่านที่ ติดในการใส่นะครับ แมสก็คงยังใส่อยู่เช่นกันนะครับ วันนี้นะครับสิ่งที่เราอยากได้ก็คือกระบองเพชรนะคะก็อยากถ้ามันมี ร้านขายนะครับ ก็ไม่อยากจะซื้อแพงนะครับก็สะสมของถูกๆไปก่อนนะครับว้าว มี คล้ายๆกับนิทรรศการนะคะเป็นโอท็อปอยู่ด้านในนะครับแต่ส่วนของสินค้าเดี๋ยวค่อยไปดูนะครับว้าว เห็นไหมครับมีมาถึงก็มีเลยนะครับก็จะเป็น ในพวกของในโซนแรกก็จะเป็นโซนต้นไม้ดอกไม้นะครับไม้ดอกไม้ประดับว้าว สวยมากกระบองเพชรประหลาดประหลาดเยอะเลย อันนี้เริ่มต้นที่ตัวใดคะเนี่ย
เริ่มต้นที่ มันมีหลายราคาเนาะ
ครับ
มันเริ่มต้นที่100ค่ะ
100เนาะอ๋อ
ค่ะ
ผมชอบอะไรที่เป็นต้นๆสูงๆแบบเนี้ย อ๋อ100เนาะ
ค่ะ
กระถางใหญ่แล้วก็มันจะมีพันธุ์แบบแปลกๆตัวเนาะ
ค่ะค่ะ
โอเคเดี๋ยวแบบมามีบอนไซด้วยนะครับ อ่ะแล้วโซนนี้ล่ะครับ
อันนี้20 บาท3ต้น50ค่ะ
อ๋อ3ต้น50เนาะแต่แบบนี้ผมมีเยอะแล้วที่บ้าน
ค่ะ ค่ะ
อุ้ยอันนี้อะไรอย่างอะครับ
สับปะรดจิแรนเซียค่ะ
อ๋อแปลงกับครับอย่างเงี้ย
อันนี้ก็ถ้าอันนี้เป็น3กอร้อยนะคะ
2 กอร้อยแบบที่มีดอกไหมครับ
แต่ ถ้ามีตัวนี้ตัวละ150ไอเนี่ยอย่างนี้150ค่ะถ้าเป็นกอนี่ก็200 เจ้า
อืม เอาไว้ตรงไหนครับห้องน้ำ
นี่ติดแบบนี้ก่อนได้เลย
อ๋ออุ้ยสวยอันนี้มีกี่อันครับในเนี้ย
ไหนคะมันมีกอเดียวเลย
อ๋อก็คือตรงนี้อ๋อ
ค่ะตอนนี้เราไปปลูกแล้วมันก็แตก
เอาแต่ถ้าอย่างนี้ปีขายก็อะไรครับ
อันนี้500เจ้า
อ๋ออุ้ยงาม
แต่ลดได้นะถ้าเอานี่ลดได้นะ
ครับ ครับ กำลังมาถึงเดี๋ยวเดินเข้าไปดูเรื่อยๆเนาะ
ค่ะได้ไปดูก่อนค่ะ
ขอบคุณครับโอ้โหเป็นโซนดอกไม้เป็นโกสนโอ๊ตก็ชอบนะครับแล้วก็บอนไซก็ชอบ
ไม่ได้ลดมันก็ตาย
นะครับก็ระเบียงโอ๊ตนะครับกำลังจะจัดนะครับใหม่นะครับในช่วงคริสต์มาสนี้นะครับก็รอดูรอชมคอนเทนต์ของโอ๊ตที่จะ จัดระเบียงนะครับในเทศกาลคริสต์มาสแล้วก็ปีใหม่นะครับ อีกต่อไปนะครับโอ๊ตจะทำคอนเทนต์แล้วก็ทำคลิปที่อยู่ บริเวณของ ระเบียงหลังบ้านโอ๊ตนะครับว้าว น่ารักจังเลยนะครับมีกระถางขายด้วยนะครับ3อัน3ใบร้อยซึ่งโอ๊ตจะเน้นสีขาวนะครับที่บ้านนะครับจะเน้นกระถางสีขาวนะครับซึ่งตรงนี้3ใบร้อยก็ไม่แพงนะครับก็ถือว่า ราคาพอซื้อได้นะครับแล้วก็กระบองเพชรก็มีเยอะแล้วก็มีของแต่ง อุ้ยมีตุ๊กตา น่ารักมากเยอะเลยปี้ครับอันตุ๊กตาที่มีมงกุฎนี่ตัวใดครับ
ตัว150ลูก
นะคะขนาดเลย โอ้มีบ้านนอร์เวย์ด้วย เออไม่ใช่ฮอลแลนด์ นะครับมีการแต่งสวนแบบกระถางเล็กด้วย นะคะดอกเอื้อง เยอะเลยนะคะมีพันไม้หายากด้วยที่เป็นแบบบอนที่ช่วงก่อนมีฮอตฮิตนิยมนะครับว้าวมีเพลงแล้วนะครับ ว้าว Amazing นะครับกว้างมากเลยนะครับก็จะเป็นลาน กิจกรรมงานแสดงสินค้านะครับแต่ว่าเข้าใกล้ไม่ได้นะครับเพราะว่าโอตัดต่อยังไม่เป็นแล้วก็มีเสียงเพลงติดมาด้วยนะครับ แต่ว่าพูดดังๆจะได้กลบเสียงเพลงก่อนนะครับช่วงนี้นะครับแต่ว่าเอ๊ะตอนนี้8นาทีแล้วนะครับก็ โซนนี้เนาะ ก็ตรงนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศโดยรอบนะครับก่อนจะเข้างานนะครับก็สำหรับ EP นี้เดี๋ยวจะพาไปชมการแสดงสินค้าบางส่วนของย่านนู้นเนาะ โซนนู้นก่อนที่จะไปดูดอกไม้นะครับซึ่งดอกไม้เดี๋ยวโอ๊ตเอาไว้เป็น EP 2แล้วกันเนาะ Non stop นะครับ ก็จะเป็นบริเวณนั้นนะครับ มือถือโอ๊ตนะครับ ช่วงนี้นะครับยังไม่สามารถที่จะปิดเสียงได้ในตอนทำคลิปนะครับ แต่ถ้าไลฟ์สดปิดเสียงได้นะครับ ก็จะอยู่บริเวณนี้
เรียนเชิญเลยนะครับแดดร่มลมตกแล้วนะครับคุณลูกค้าแวะเข้ามาชมบูธผึ้งน้อยก่อนนะครับ
แดดลมลมตกนะครับ ก็จะ สำหรับคลิปนี้นะครับโอ๊ตขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยวไปต่อดูชมดอกไม้ในคลิปที่
เรียนเชิญครับเรียนเชิญครับคุณลูกค้าแดดร่มลมตกแวะมาก่อนนะครับแวะมาก่อนนะครับบูธผึ้งน้อยนะครับ
2 ต่อไปนะครับ นะครับก็ จะหารูปหน้าปกนะครับ
วันนี้ นำวอฟเฟิลนะครับนำครัวซองนะครับใหม่ๆสดๆนะครับวันนี้เราเอาเตาอบมาอบที่นี่เลยนะครับ
สำหรับคลิปนี้ละพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับโอเชียงใหม่ CM Varity นะครับ
เรียนเชิญคุณลูกค้านะครับผม